ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของความเชื่อที่ผิดๆแล้วส่งต่อกันในโลกโซเชียลโลกออนไลน์กันเต็มไปหมดเลยนะครับเรามาทำความเข้าใจกับความเชื่อผิดๆเหล่านี้ให้ถูกต้องเสียก่อนแล้วก็ค่อยปรับแนวคิดว่าเราควรจะแชร์เรื่องนี้ต่อดีหรือไม่นะครับเราไม่สามารถห้ามทุกคนได้ว่าจะแชร์อะไรหรือไม่แชร์อะไรเพราะบางคนก็เจตนาบอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องแชร์สนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเข้าใจว่าสิ่งนั้นถูกต้องไม่ถูกต้องคุณอาจจะคิดใหม่ก็ได้ว่าคุณจะแชร์ดีหรือไม่ อันหนึ่งที่ผมเห็นเยอะที่สุด นั่นก็คือ มะนาวกับโซดารักษาโรคมะเร็งได้
อื
น้องแพนน้องพีท
มมะนาวโซดาแค่ฟัง
เราให้เด็ก10 ขวบคิดวิเคราะห์เรื่องนี้
มะนาวมันแค่มีสารอาหารบำรุงเรา
กรดอะซิติก
มันไม่ได้แก้ให้เราแบบหายเป็นโรคที่เป็นไปแล้วได้
นะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง นะเขาบอกว่า สารไลโมนีนซึ่งเป็นส่วนผสมหนึ่งที่อยู่ในกรดอะซิติกของมะนาวสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
อืม
โดยการทดลองนี้นะครับทดลองขึ้นมาบนจานทดลองครับเอาเซลล์มะเร็งมา1เซลล์ แปะลงไปบนจาน แล้วก็ไปสกัดเอาสารไลโมนีนในมะนาว
ครับ
มาหยดใส่ แต่เขาในรายงานวิจัยของเขาเนี่ย เขาต้องหยดใส่เป็นปริมาณเยอะมาก
อืม
หยดใส่เป็นเวลานานด้วย
แล้วต้องกินต่อเนื่อง
แปลว่าอะไรน้องพิษน้องพิษกำลังตีความหมายอยู่ ถ้าเราจะบอกว่ามะนาวรักษาโรคมะเร็งได้จริง เราต้องกินมะนาวเป็นปริมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ
1 ลิตร
ไม่1 ลิตรน้อยไป
จบชีวิตจบลิ้น
ถ้าเราจะให้สารหรือเซลล์มะเร็งในร่างกายเราเนี่ยนะฮะ ยับยั้งการเจริญเติบโตได้ แค่หยุดนะหยุดไม่ให้มันโตไปกว่านี้นะเราต้องดื่มน้ำมะนาวเป็นพันลิตร
โอ้ my god
คือต้องใช้มะนาวประมาณ16สวนน่ะ
ก็
แล้วการวิจัยเนี่ยคือการหยดมะนาวจำนวนมากลงไปที่เซลล์มะเร็งโดยตรงโอกาสที่เราดื่มเข้าไปในร่างกายแล้วจะไปสารตัวนั้นจะไปถึงเซลล์มะเร็งได้เนี่ยมีโอกาสน้อยลงไปอีกเพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่ามะนาวกับโซดานะฮะ
นี่มัน
มันมีความถูกต้องซ่อนอยู่ในนั้นนิดนึงนะแต่มันความเป็นจริงมันใช้ไม่ได้
1,000 กว่าลิตรคนจะไปกินได้ไง
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นปรับ mindset ใหม่นะครับ เรื่องต่อมาเอาเป็นเรื่องพฤติกรรมบ้าง
อืม
นะฮะ มีเวลาเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวแบบสถานที่แบบเป็นวัดวาอารามเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เงี้ย
ครับ
เขาจะมีบ่อน้ำเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาอะไรไว้ใช่ไหม เขาจะมีความเชื่อว่าโยนเหรียญลงไปในน้ำแล้วจะโชคดี สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เขาบอกว่าสถิติเนี่ยเต่าที่ถูกเลี้ยงอยู่ในสถานที่ต่างๆเนี่ยนะฮะ ตายเพราะว่ามีเหรียญเหล่านี้อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยเยอะมาก
ท่านหมอเห็นไหม ปลากินว่าแล้ว
คือเต่าแทนที่จะมีอายุยืนอยู่กันตามอายุไขของเขาอยู่ได้นานๆเนี่ยเขาเสียชีวิตก่อนกำหนดเนี่ยเพราะว่าเขากินเศษเหรียญพวกนี้เข้าไป
โอ้
นะฮะซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะนอกจากคุณจะไม่โชคดีแล้วคุณจะไม่อายุยืนด้วยนะฮะแล้วคุณก็จะบาปอีกด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ควรทำกับอีกเรื่องหนึ่งอันนี้โอ้โหอันนี้ทัชชิ่งความรู้สึกคนไทยเลย ทำบุญปล่อยสัตว์ได้บุญแต่ ทำบุญปล่อยสัตว์เนี่ยมันมีข้อเสียตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
สัตว์ที่ปล่อย ส่วนใหญ่แล้วปล่อยไม่ถูกวิธี ยกตัวอย่างคนส่วนใหญ่ชอบปล่อยอะไรปล่อยเต่าอยากได้อายุยืนปล่อยเต่าซื้อลูกเต่าตัวเล็กๆแล้วไปปล่อยตรงคลองหรือน้ำใกล้ๆที่ร้านแถวนั้นอยู่หรือวัดแถวนั้นอยู่เต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำลึกเกินคืบก็ไม่ได้ละเพราะเต่าต้องขึ้นมาหายใจบนบก
อ๋อ
ถ้าตลิ่ง ไม่มีความ ลาดชันน้อยเพียงพอที่เต่าจะขึ้นมาได้คุณปล่อยเต่าลงไปในน้ำในคลองพวกนั้นนะยิ่งเป็นปูนด้วยนะ ชันชัน90
รอ
องศานะ เต่าตายในเวลาไม่เกิน2 วัน มันหายใจไม่ได้
เราฆ่าสัตว์
ใช่ ปลาไหลปล่อยปลาไหลเพื่ออะไรเพื่อให้ชีวิตราบรื่นการปล่อยปลาไหลลงไปในน้ำเนี่ยอันนี้คือลงไปทำลายสภาพแวดล้อมหรือวงจรชีวิตในนั้นเลยนะ
ทำไม
เพราะปลาไหลจะลงไปกัดกินสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นทั้งหมดเลย
โอ้โห
ระบบนิเวศจะพังไปเลย
พังแบบเละไป
พัง
เพราะปกติปลาไหลมันไม่ได้อยู่ในน้ำมันอยู่ในดิน
เลย เหรอ
มันอยู่ในดินที่เฉอะแฉะเพราะฉะนั้นมันลงไปมันก็ไปกินสัตว์น้ำใช่ไหมฮะ
จริง มีเหตุผล
หอยก็เหมือนกันหอยบางชนิดก็ลงไปในน้ำไม่ได้ถ้าเราปล่อยหอยลงไปในน้ำที่เป็นพื้นแข็งแล้วไม่มีโคลนตมให้เขาอยู่เขาก็อยู่ไม่ได้แล้วเขาก็ทำให้ระบบนิเวศเสียทำให้น้ำเน่า
พี่แอด โอ้
ใช่ไหมฮะไม่ได้เลยเราทุกคนเคยปล่อยแต่เราก็เพิ่งมารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ค่อยถูกต้อง นะฮะเพราะฉะนั้น
ปล่อยนกปลอดภัยสุด
ที่เชียงใหม่
เลือกวิธีทำบุญครับผมไม่ได้ห้ามทุกท่านให้ไม่ทำบุญนะฮะเลือกวิธีทำบุญครับนะฮะ ทำบุญเนี่ยบุญเนี่ยแปลว่าความดีนะฮะเราทำความดีในรูปแบบอื่นก็ได้นะฮะ
ปล่อยนกง่ายสุด
เราใส่บาตรนะฮะให้กับพระให้กับทำบุญทำทานให้กับผู้คนที่ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะดีสักกว่านะครับเพราะฉะนั้นบางเรื่องก็ไม่ควรทำนะครับนี่ยังไม่จบได้2เรื่องเองเห็นไหมได้มะนาวกับปล่อยสัตว์เองนะหมดเวลาอีกแล้ว ต่อตอนหน้านะ
ตอน
เรื่องที่เราไม่ควรทำ
ตอนสาม
ได้นะมีตอน3ตอน4โอ้ได้เป็นหลายสิบตอนนะหมดปีอะนะเอาโอเคอ่ะนะฮะระวังภัยไซเบอร์แต่เดี๋ยวเราจะสลับเรื่องอื่นบ้างนะครับ
สาม